สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ วันนี้วันพุธ 29 พฤษภาคม 2567 ค่ะ อยู่กับดิฉันเขมสรนูขาวนะคะดำเนินรายการร่วมกับคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่นนทบุรีนะฮะบ้านหลังหนึ่งนะครับมีวัยรุ่น20คนได้ฮะพร้อมกับอาวุธครบมือบุกไปหาเรื่องนะครับโดยเข้าใจผิดว่าคนที่มาหาเรื่องเขาเนี่ยฮะไปเผาบ้านรุ่นน้องของกลุ่มวัยรุ่นที่บุกมาครับ นี่เป็นหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะฮะเป็นตึกแถวนะครับในพื้นที่ตำบลละหารอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับกลุ่มวัยรุ่นที่มาอยู่นี่ตรงข้างหน้าเนี่ยฮะถือไม้มีดดาบยาวหมวกกันน็อกนะบางคนเอาไม้กวาดมาเป็นอาวุธนะฮะ ตะโกนเรียกท้าทาย ให้คนที่อยู่ข้างในเนี่ยชื่อโอนะครับเป็นวัยรุ่นชายชื่อโอเนี่ยให้ลงมานะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งคืนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ มีวงจรปิดทางเข้าหมู่บ้าน จะจับภาพกลุ่มวัยรุ่น นี่ฮะ ขี่จักรยานยนต์มากัน10กว่าคันนะครับแต่ละคันก็ซ้อน2นะฮะรวมแล้วก็20ได้นั่นแหละ
ค่ะ
นี่นะฮะ แล้วก็พากันเลี้ยวมาเนี่ยเพื่อจะเข้าไปที่หมู่บ้าน แล้วไปตะโกนอยู่ด้านหน้าบ้านที่เราดูในตอนแรกนะครับ จากนั้นผ่านไปสัก2นาทีนะครับวงจรปิดหน้าหมู่บ้านก็จะเห็นวัยรุ่นเหล่านี้เนี่ยขี่รถออกมา แล้วก็พากันหลบหนีไป นี่อันนี้ตอนมาก่อเหตุแล้วก็ขี่ออกมานะฮะเข้าไปแค่2นาทีครับ คือไปตะโกนเรียกเขาแล้วเขาไม่ลงมา
อืม
เอาเป็นเราเราก็ไม่ลง
ค่ะ
<laughs> มาขนาดนี้ จะออกไปหาได้ยังไง ทางฝั่งของบ้านที่เสียหายเนี่ย เขาบอกว่าเขามีแชทนะครับ ที่ทางกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยทักมา หาฝั่งของผู้เสียหายที่ชื่อโอนะฮะ โอนี่เป็นเยาวชนชายอายุเพิ่ง15ปีฝั่งผู้ก่อเหตุที่บุกมาหาเนี่ยทักมาหานะครับ แล้วโอก็นี่ฮะทางฝั่งผู้เสียหายเนี่ยก็ เอามาให้ดูนะผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาทักมาก่อนนะฝั่งซ้ายเนี่ยบอก จะเล่นกับเขาหรือเปล่า นี่ ฝั่งโอก็บอกว่า ไม่มีบทเรียนอีกแล้วไม่รู้หมายถึงอะไรกันนะ
อืม
ส่งสติ๊กเกอร์ไปส่งสติ๊กเกอร์มานะครับเอาเป็นว่าท้าทายกันไปท้าทายกันมานะฮะแล้วฝั่งผู้ก่อเหตุก็เลยบุกไปหาเขาเนี่ยนะครับ ล่าสุดวันนี้นะฮะ โอนะครับเยาวชนชายวัย15ปี แม่เขาก็พาไปแจ้งความที่โรงพักสภ.บางบัวทองนะฮะ เพื่อให้เอาผิดกับกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับ แม่บอกว่าลูกชายเนี่ยคือโอเนี่ยกับกลุ่มผู้ก่อเหตุความจริงเป็นเพื่อนที่โตมาด้วยกันเล่นมาด้วยกัน นะรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆจนกระทั่งเมื่อปีก่อนกลุ่มผู้ก่อเหตุมาเข้าใจผิด คิดว่าลูกชายของแม่คือโอ ไปเผาบ้าน ของเพื่อนในกลุ่มฝั่งผู้ก่อเหตุ ซึ่งความจริงเรื่องนี้เนี่ยตำรวจเขาก็ตรวจสอบดำเนินคดีอยู่ ตอนนี้พ่อกับแม่ของฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ยทางแม่ของโอก็รู้จักกันก็คุยกันอยู่นะฮะเพียงแต่ว่าพอลูกมีปัญหากันก็อยากให้ตำรวจช่วยดำเนินการให้หน่อยเพราะแม่ของโอเขากลัวว่าลูกชายเขาจะไม่ปลอดภัย
หนูก็รู้สึกเป็นห่วงลูก
เป็นห่วงลูก
แล้วพอดูคลิปแล้วพอมันเห็นเป็นเด็กแถวบ้านที่โตมากับลูกเราเราเสียความรู้สึก
เออ
มันไม่น่าทำ
ไม่น่าทำขนาดนั้น
ไม่น่าทำเพราะว่าเราอยู่แค่นั้น แล้วพ่อแม่ของเด็กเราก็รู้จัก
อ๋อรู้จักด้วย
กัน ก็ยังยิ้มให้กันอยู่ ก็เจอกันปกติ
คงจะเข้าใจผิดลูกเรา
ใช่ค่ะเป็นเด็กเข้าใจผิดว่าหนูคงไม่อยู่รอให้ลูกหนูโดนตีตายหรือว่าโดนทำร้ายร่างกายปางตายแล้วถึงจะลุกขึ้นมาปกป้องลูกหนูคงไม่ยอม
ตอนนี้อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำไง เรียกมาไกล่เกลี่ย
ใช่ค่ะ
มาพูดคุย
ส่วนโอบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุตามคลิปในกล้องวงจรปิดโดยเฉพาะที่หน้าบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยอันนี้ไม่ใช่บ้านโอนะฮะ เป็นบ้านเพื่อนสาวของโอ โอบอกไปหาเพื่อนแล้วอยู่ๆเนี่ย ฝั่งกลุ่มที่มีเรื่องกันนี่ก็บุกมาหาเลย ซึ่งหลังเกิดเหตุกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ยังไม่ได้ติดต่ออะไรมาแต่ยอมรับว่าเคยมีเรื่องกับกลุ่มนี้ ส่วนเรื่อง ที่กลุ่มนี้หาว่าโอไปเผาบ้าน คนในกลุ่มของเขาเนี่ยโอยืนยันว่าโอไม่ได้ทำนะฮะ
ค่ะ
เจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุนะครับบอกว่าช่วงเกิดเหตุไม่อยู่นะฮะเพราะไปทำงานกะกลางคืนก็มีลูกสาวอยู่ที่บ้านแล้วลูกสาวบอกว่า จะขออนุญาตพาเพื่อนเนี่ยมานั่งในบ้านหน่อยนะ ก็เพิ่งรู้นี่แหละว่าโอมา
อืม
แล้วก็มีคู่อริของโอเนี่ยบุกมานะครับทางฝั่งนั้นเขาก็อยากให้ตำรวจเนี่ยไล่จับให้ได้เหมือนกันเขาก็กังวลเหมือนกันนะครับพันตำรวจเอกพฤษจำรูญศาสตร์ผู้กำกับการสภ.บางบัวทองนะครับบอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุตอนนี้รู้แล้วนะฮะรู้ตัวแล้วนะครับว่าเป็นเยาวชนชายอายุ 15-17 ปี มากันเกือบ20 คนแต่รู้ตัวแล้ว4 คนเดี๋ยวจะเรียกมาสอบถามข้อมูลนะฮะแล้วจะถามไปถึงผู้ปกครองด้วย
ค่ะ
ที่ทำไมไม่ดูแลลูกหลานเยาวชนทั้งนั้น ปล่อยให้ออกจากบ้านมายามวิกาลแล้วก็มาก่อเหตุนะฮะล่าสุดช่วง 6 โมงเย็นที่ผ่านมานะครับ มีหนึ่งในผู้ปกครองของกลุ่มผู้ก่อเหตุพาลูกชายอายุ16 ปีที่อยู่ในกลุ่มผู้ก่อเหตุไปพบตำรวจแล้วนะฮะตอนนี้กำลังไล่สอบสวนขยายผลอยู่ครับ